โอ้ยครั้งแรกเลยเพาะสลัดแล้วมันไม่เกิดนะไม่เคยเป็นขนาดนี้ไม่น่าซื้อเมล็ดผักมาจากร้านนี้เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับวันนี้ก็มาพบกันช่วงเย็นๆเกือบดึกแล้วแหละก็วันนี้ผมจะพามาปลูกผักสลัดครับทุกคนก็เป็นผักที่หลายๆคนคงคุ้นเคยแล้วก็กินกันนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะพาเริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้นี่ฮะนำผ้านะครับผ้าอะไรก็ได้นะหนาแบบกว่านี้ก็ก็ได้นะไอ้ผ้าผมมันบางเกินไปนะครับใครที่หาผ้าได้หนากว่านี้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับอันนี้ผมบางเกินไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถใช้ได้นะครับก็คือให้ทำการเนี่ยนำผ้านะครับชุบน้ำก่อนนะครับหนึ่งที ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราให้ ให้เรานะครับนำเมล็ดนะครับที่เราซื้อมาเนี่ย โรยลงไปในผ้า แป๊บหนึ่งนะครับของผมเนี่ยเป็นห่อแบบซองละ สามสิบกว่าบาทนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลูกได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมก็เลยจะเอาแค่แค่ส่วนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของซองนี้นะครับ ต่อไปก็ทำการห่อครับ โอเค โอเคเนี่ยผมพับเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าเช็ดหน้านะครับแล้วก็ผมก็จะจุ่มลงไปในน้ำอีกนะครับผมจะทำการ จุ่มหรือแช่เอาไว้ในในน้ำแบบนี้เนี่ยประมาณสัก สามสิบนาทีนะครับ อันนี้คือผมก็จะแช่เท่านี้นะครับเพราะว่ามันก็นานแล้วนะครับเราก็วางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเห็นมันแห้งเนี่ยเราก็นำมาจุ่มน้ำอีกก็ได้นะครับไม่มีอะไรนะครับแบบนี้เองโอเคทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ครับว่าเมล็ดที่ผมห่อเนี่ยมันจะเกิดหรือไม่เกิด สามคืนผ่านไปนะครับหลังจากที่ผมทำการห่อเมล็ดเอาไว้นะครับที่จริงอ่ะฉากนี้ตอนนี้มันมันควรจะไปอยู่ที่แปลงผักแล้วนะครับทุกคนครับแต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับทุกคนวันนี้ก็ผมจะเอายกเคสเนี้ยมาให้ทุกคนได้ศึกษาได้วิจารณ์ได้วิเคราะห์แล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นกันนะครับเนื่องจากนะครับเมล็ดที่ผมห่อนะครับมันไม่เกิดครับทุกคนและก็เมล็ดที่ผมห่อเนี่ยตอนนี้มันได้เน่าลงไปแล้วนะฮะก็นี่เป็นเมล็ดผักที่ทำการห่อนะครับสามคืนนะครับ สองคืนแรกเนี่ยไม่เกิดผมเลยทำการนำผ้านี้มาห่อต่อนะครับหลังจากที่ห่อแค่ตัวนี้นึกว่าความชื้นมันไม่มันไม่เพียงพอนะครับก็เลยนะครับห่ออีกห่ออีกผ้าหนึ่งอีกชั้นหนึ่งไปเลยนะครับ ผลปรากฏว่าเมล็ดไม่งอกครับทุกคนครับนี่ ดูเมล็ดฮะดูใกล้ๆนะ นี่ฮะเดี๋ยวผมบี้นะฮะเดี๋ยวผมบี้ให้ดู นี่ฮะละเอียดเลยฮะ ละเอียดเลยฮะทุกคน ดูดิ นี่แหละฮะทุกคนครับ สิ่งที่ผมบอกทุกครั้งว่าถ้าเกิดใคร จะปลูกผักอะไรนะครับให้ทำการห่อ ผ้าแบบนี้ก่อนเพื่อทดสอบคุณภาพของเมล็ดผักนะฮะมันจะได้รู้ว่าเราปลูกไม่ขึ้นเพราะอะไรเราจะไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับโอเคหลังจากไม่เกิดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนเมล็ดผักนะฮะพันธุ์ผักเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะมาทดสอบนะครับผมจะนำผ้าตัวเดิมนะครับห่อนะครับแล้วก็ระยะเวลาเท่าๆกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมเอานี้ไปทิ้งก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผ้านี้นะครับผมไปชุบน้ำมาแล้ว แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง เป็นสองชั้นนะครับ โอเคเมล็ดผักผมอยู่ในตู้เย็นนะฮะคือผมจะทำการเก็บในตู้เย็นทั้งหมดนะครับในกรณีที่ปลูกไม่อ่าปลูกไม่หมดหรือว่าซื้อมาใหม่นะครับก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นหมดเลยโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวผมจะนำเมล็ดตัวนี้นะฮะที่ผมเคยปลูกมาแล้วนะฮะเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับก็ได้เจาะได้อะไรเรียบร้อยแต่ผมก็นำกระป๋องที่โดนเจาะแล้วเนี่ยก็มาเก็บไว้ในตู้เย็นก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะมาลองดูกันอ่าเดี๋ยวผมจะขอดูวันที่อ่าวันที่ผลิตนะครับแล้วก็วันที่หมดอายุนะครับจะอยู่ใต้กระป๋องนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับอยู่ที่ วันที่เจ็ด หกสอง เออหมดอายุแล้ว ไม่แน่ใจว่าเกิดหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะทุกคนก็ไม่ขอลองแล้วกันเดี๋ยวขออีกตัวอื่นกระป๋องตัวนี้ครับทุกคนอีกกระป๋องหนึ่ง ก็เป็น X ปลายหกหนึ่ง หมดอายุหมดเลยนะฮะซึ่งผมไม่มีพันธุ์อื่นแล้วก็คงจะต้องหาพันธุ์อื่นมาปลูกแล้วกันเนาะ พันธุ์ผมมันอยู่ที่บ้านอีกนะครับอีกชุดหนึ่งโอเคผมจะทำการนำตัวของปีหกสองนะครับมาเพาะดูนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเกิดหรือเปล่า โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอ ห่อเลยแล้วกัน คือผมจะไม่ได้เข้าข้างเมล็ดผักยี่ห้อไหนพันธุ์ไหนหรือว่าของใครดีนะครับผมไม่ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรืออะไรนะฮะอันนี้ผมมาพิสูจน์นะครับตามที่ผมซื้อมาใช้แล้วก็ จากการทดลองปลูกว่าเป็นยังไงนะครับก็ให้ผลตามนั้นนะครับโอเคก็ตัวนี้กับตัวนี้คนละยี่ห้อนะครับแต่ บรรจุภัณฑ์ต่างกันในกระป๋องกับตัวซองนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าอีกสองวันหรือสามวันเมล็ดจะงอกหรือเปล่าถ้างอกแสดงว่าไอ้ตัวนี้ มันไม่มีประสิทธิภาพถึงแม้ว่าหมดอายุทีหลังก็ตาม โอเคทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ในส่วนของเมล็ดที่ผมห่อใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ผมสังเกตข้างนอกเลยนะทุกคนผมให้ดูใกล้ๆเลย เห็นรากสีขาวไหม นี่บ่งบอกได้เลยว่าเมล็ดใหม่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าเมล็ดชุดเก่านะครับเดี๋ยวเปิดมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่ฮะ นี่คือเมล็ดผักชุดใหม่นะฮะโอ้อันนี้แทงแบบจนผ้าทะลุแล้วทุกคนดูดิ นี่นะครับสาเหตุหลักๆนะครับที่หลายๆคนเพาะเมล็ดแล้วมันไม่เกิดสักทีครั้งมันไม่ได้เกิดจากมือเราบางครั้งไม่ได้เกิดจากแมลงบางครั้งไม่ได้เกิดจากสภาพแวดล้อมอะไรเลยมันเกิดจากเมล็ดล้วนๆนะฮะหลายๆคลิปผมบอกทุกคนว่าให้ทำการทดสอบเมล็ดก่อนปลูกนะครับหลายๆคนว่าโอ้พี่เปิดปลูกไม่เกิดเลยจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับนี่แหละฮะ การทดลองผมทดลองให้ดูแล้วโอเคครับเราจะทำการไป หว่านลงแปลงจริงกันเลยไป ร่อนแบบนี้ฮะ ร่อนแบบนี้ โอเคหลังจากนี้นะครับสิ่งที่ข้อควรระวังนะครับก็คือพวกมดพวกแมลงพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับที่มันจะเอาเมล็ดเนี่ยไปกินก็โอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนที่มันงอกกันนะครับว่ามันจะงอกออกมาเป็นยังไงมันจะงอกหรือเปล่ามันจะรอดหรือเปล่านั่นแหละติดตามชมกันครับไปวับ สามวันผ่านมานะครับหลังจากที่ผมหว่านเมล็ดลงแปลงจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด เริ่มเปิดดูกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บไหน โอ้ ก็มีเกิดครับทุกคนมีเกิดมีเกิดมีเกิดนะเห็นขาวว่า แต่ปัญหาตามมาคือตัวนี้นะทุกคน ที่ผมเห็นนะเนี่ยครับมดดำ มดดำ ไม่รู้จะมองเห็นกันไหม นี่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 เห็น หลักฐานคาคาปากเลยครับทุกคนเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเพาะนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่มาแชร์กันนะครับ ว่าปัญหาแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีมันมีทุกขั้นตอนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่างอกแล้วเนี่ยจะลงแปลงแล้วที่ว่าจะงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาพวกมดพวกแมลงหรือแม้กระทั่งพวกความชื้นนะถ้าเกิดเราสร้างความชื้นเยอะเกินไป ก็อาจจะทำให้เมล็ดเน่าได้นะครับ ปัญหาค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับเราต้องเข้าใจเราต้องเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูอีกประมาณสัก สี่ห้า วันน่าจะเห็นใบเห็นอะไรชัดเจนนะ โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมทำการเพาะสลัดแล้วก็ มีปัญหามาแชร์กันมีวิธีการมีวิธีการเลือกซื้อมีวิธีการสังเกตนะครับให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่รู้กี่วันแล้วนะครับตอนนั้นยังไม่มีสแลนเลยนะตอนนี้มีสแลนแล้วก็มาดูนะครับว่าต้นสลัดที่ผมทำการเพาะไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ปั๊มปะปั๊มนี่คือต้นสลัดนะครับที่เพาะเอาไว้นะประมาณอีก สอง หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับก็คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะได้ย้ายแปลงนะครับไปแปลงจริงแล้วนะครับแปลงจริงอยู่ฝั่งนู้นนะครับกำลังจะเตรียมแปลงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ จะปลูกตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับจนถึงนู่นเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีการเพาะสลัดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ เมล็ดผักเนี่ยผมก็ได้ทำการซื้อจากร้านใหญ่ที่ร้านที่ผมไว้ใจได้นะครับซึ่งผมได้ทำการห่อผ้าไว้นะครับหนึ่งคืนแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมห่อผ้าหนึ่งคืนนี้เป็นยังไงจะได้แบบหลายๆคนจะได้เอาไปปฏิบัติใช้นะครับ นี่ครับ จะสังเกตถ้าเกิดเห็นใกล้ๆนะมันจะมีแบบปลายๆของมันนะทุกคนมันจะมีแบบขาวๆอยู่เดี๋ยวผมอ่ะให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมขาวๆอ่ะปลายๆเนี่ยคือเขากำลังจะงอกออกมาแล้วทุกคนเนี่ย บางเม็ดก็มีขาวๆบางเม็ดก็ยังไม่มีนะครับ ก็นี่เมล็ดดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเพาะตรงนี้นะข้างๆก็เป็นแปลงเดียวกันกับผักบุ้งนะพอดีปลูกผักบุ้งแล้ว เมล็ดมีแค่นั้นนะฮะก็เลยครึ่งหนึ่งโอเค เอาไว้เพาะสลัดแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ปลูกเป็นแบบเป็นรุ่นแบบต่อเนื่องเลยนะครับจะได้ไม่ขาดตอนก็สำหรับผู้บริโภคนะบางทีเขาแบบ มาหาช่วงนี้ช่วงนี้เออเขาจะได้สลัดกลับไปกินตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยช่วงนี้หมดนะครับรออีกเดือนนึงอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องขาดตอนจะได้แบบ มีพืชหมุนเวียนจะได้มีแบบผลผลิตต่อเนื่องนะฮะ เป็นเทคนิคเลยนะทุกคน ถ้าเกิดทำการหว่านเสร็จเนี่ย ห้ามเอาดินกลบนะครับ ห้ามเอาดินกลบเด็ดขาด มิฉะนั้น ท่านจะไม่ได้กินผักสลัด ท่านจะได้กิน ยาแทน โอเคครับสำหรับเย็นนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเพาะเมล็ดสลัดนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเพาะสลัดไม่เกิดนะครับ ทักมาหาผมหลายๆคนเลยนะครับเพาะสลัดไม่เกิดสักทีไม่เกิดสักทีนะครับ วันนี้ผมก็เพาะสลัดไม่เกิดเหมือนกันนะครับ และก็ได้แจ้งปัญหาได้ให้ทุกคนได้รับทราบแล้วว่าปัญหาน่าจะเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปสังเกตลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคน เมล็ดอาจจะไม่ดีปลูกอาจจะผิดวิธี รักษาความชื้นอาจจะไม่ได้นะครับ ปัญหาแต่ละคนมันแตกต่างกันนะฮะทุกคนยังไงก็ลองไปสังเกตดูของตัวเองแล้วกันนะครับสำหรับผมก็สามารถแนะนำได้แค่นี้นะครับสำหรับความล้มเหลวในการเพาะเมล็ดสลัดนะครับ ครั้งแรกเลยที่ เพาะไม่เกิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะก็สำหรับการซื้อเมล็ดผักตามร้านที่มันแบบ ไม่มีคุณภาพนะครับ บางทีเราดูวันหมดอายุ ยังอยู่ก็ใช่นะครับ แต่ การวางขาย การจัดเก็บ หรือว่าแม้กระทั่งที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออหลายๆหลายๆร้านเขาจะเอาไปตั้งอยู่หน้าร้านใช่ไหมบางทีก็โดนแดด เกินไปโดนอากาศร้อนเกินไป ก็จะทำให้เมล็ดไม่งอกเหมือนกันนะครับทุกคนครับที่จริงยี่ห้อไหนเขาก็ทดสอบมาหมดแล้วแหละว่ามันงอกนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็งอกอยู่ดี แต่คือบางทีกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยบางทีมันเกิดจากการที่เขาขนส่ง เกิดจากการที่เขาตั้งขาย เกิดจากการที่เราไม่มีความรู้อะไรหลายอย่างเยอะไปหมดเลยนะฮะก็แล้วแต่คนจะ เจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจวิถีไทบ้านนะครับ ขอตัวสวัสดีครับ